หลังจากหยุดยาว ใครรู้สึกท้อไม่อยากทำงานแบบผมบ้างครับ บางทีพวกเราอาจจะไม่ได้ขี้เกียจแต่เป็น post vacation blues ก็ได้
แล้ว post vacation blues คืออะไรล่ะ มาครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง post vacation blues เนี่ย ก็คือภาวะอารมณ์เศร้า หลังผ่านช่วงวันหยุดยาวทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่าย เซ็ง รู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้น
สาเหตุมันมาจากช่วงวันหยุดเราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบ control เองได้ จะนอนทั้งวัน เที่ยวไม่หยุด ปาร์ตี้ไม่พัก ก็ไม่มีใครว่า แต่พอวันหยุดหมดลง สมองต้องรีบปรับเข้าสู่โหมดจริงจัง ระบบความเครียดถูกเปิดทันที งานกลับมา deadline ภาระการเงิน แค่พูดก็เครียดแล้วล่ะครับ ความเครียดเหล่านี้ทำให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดมากขึ้น จากเดิมที่วันหยุด สมองยังหลั่งสารแห่งความสุข และความตื่นเต้น อย่างโดพามีน และเอนโดรฟิน แต่เมื่อกลับเข้าสู่ชีวิตประจำวันตามปกติ สารเคมีในสมองจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนแรง และหมดพลังในที่สุดครับ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ Post Vacation Blues สามารถเยียวยาได้ อย่างแรกเราต้องให้เวลาตัวเอง เพื่อกลับเข้าสู่จังหวะปกติอย่างไม่รีบร้อน ยอมรับกับความขึ้นลงของชีวิต นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อชาร์จพลังให้กลับมาปกติ ทำกิจกรรมที่ชอบเพิ่มขึ้น ช่วยปรับสภาพจิตใจ ดังนั้น ความรู้สึกว่างเปล่าหลังวันหยุดไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นกลไกการปรับตัวของสมองมนุษย์นั่นเอง